คุณศศิการวัฒนจันทร์ครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านิตยสารด้านการท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมในสหรัฐอเมริกาอย่าง Travel หลุยชัวนะครับได้
Leisure
Leisure นะครับ Travel Plus Leisure ขออภัยครับได้จัดอันดับให้ประเทศไทยนะครับเป็นจุดมุ่งหมายแห่งการท่องเที่ยวปี 2568 จากเสน่ห์ซอฟต์พาวเวอร์ครับที่โดดเด่นของไทยทั้งทางด้านวัฒนธรรมอาหารการผสมผสานความเป็นไทยเข้ากับ ยุคสมัยใหม่ได้อย่างทันสมัยลงตัวครับทำให้ประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นจุดหมายที่ต้องห้ามพลาดสำหรับนักท่องเที่ยวในปีหน้าครับขณะที่แต่ละภูมิภาคของประเทศไทยนะครับมีอัตลักษณ์ที่งดงามน่าหลงใหลและความน่าค้นหาโดยเฉพาะเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานครนะครับที่มีความโดดเด่นในฐานะเมืองแห่งวัฒนธรรมครับมีร้านอาหารเลิศรสและก็ชุมชนของกลุ่ม LGBTQ นะครับขณะที่แพลตฟอร์มดิจิทัลนะครับด้านการท่องเที่ยวระดับโลกอย่าง Agoda เนี่ยก็ได้จัดอันดับให้กรุงเทพมหานครนะครับเป็นอันดับ1ของ10จุดมุ่งหมายปลายทางที่ได้รับการจองเที่ยวบินมากที่สุดและเป็นอันดับ2ของ10นะครับจุดมุ่งหมายปลายทางที่ได้รับความนิยมสูงสุดและประเทศไทยก็ถือว่า เป็นอันดับ2ของโลกด้วยนะครับ
ค่ะ
แสดงถึงศักยภาพจุดแข็งของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆในประเทศไทยนะครับที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาสัมผัสกับประสบการณ์กิจกรรมต่างๆนะครับที่น่าสนใจรวมถึงการตะลุยชิมอาหารเลิศรสในกรุงเทพแล้วก็สามารถเที่ยวชิมช็อปได้นะครับริมหาดบนเกาะกว่า 1,430 แห่งทั่วประเทศไทยเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่
ค่ะ
การสนับสนุนในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย ต่างชาติก็เห็นนะครับแล้วก็ได้รับผลโพลที่ถือว่าน่ายินดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใครๆก็อยากจะมาเที่ยวประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นเราในฐานะเจ้าบ้านนะคะก็ต้องดูแลต้อนรับแขกให้ดีนะเขาจะได้อยากกลับมาเที่ยวต่อเป็นครั้งที่ 2ที่3นั่นเองนะคะ
อืม ครับ